สถิติผู้สูงอายุในปี 2566 วัยสูงอายุ วัยชราหมายถึง ผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป ในวัยนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงหลายด้าน ทั้งทางร่างกาย ทางสมอง ทางอารมณ์ และทางสังคม สังคมผู้สูงอายุที่มีประชากร 60 ปีขึ้นไป ใช้ชีวิตในประเทศไทยโดยมีอัตราร้อยละ 10 ขึ้นไป และประชากรอายุ 65 ปี มีอัตราร้อยละ 7 ขึ้นไป ข้อมูลในปี 2566 จำนวนประชากรในประเทศไทย 66,061,512 คน ผู้สูงอายุจำนวน 13,043,762 คน คิดเป็น 19.74% ของประชากรทั้งหมด ผู้สูงอายุชาย 5.7 ล้านคน ผู้สูงอายุหญิง 7.2 ล้านคน พวกเราจะพาไปชม 10 อันดับจังหวัดที่มีผู้สูงอายุเยอะที่สุดในประเทศไทย 10 จังหวัดที่มีผู้สูงอายุมากที่สุด อันดับแรก จังหวัดกรุงเทพมหานครมีจำนวนผู้สูงอายุ 1,239,757 คน อันดับที่ 2 จังหวัดนครราชสีมามีจำนวนผู้สูงอายุ 525,039 คน อันดับที่ 3 จังหวัดเชียงใหม่ มีผู้สูงอายุ 404,512 คน อันดับที่ 4 จังหวัดขอนแก่น มีจำนวนผู้สูงอายุ 362,093 คน อันดับที่ 5 จังหวัดอุบลราชธานี มีจำนวนผู้สูงอายุ 324,436 คน อันดับที่ 6 จังหวัดนครศรีธรรมราช มีจำนวนผู้สูงอายุ 303,899 คน อันดับที่ 7 จังหวัดบุรีรัมย์ มีจำนวนผู้สูงอายุ 389,633 คน อันดับที่ 8 จังหวัดเชียงราย มีจำนวนผู้สูงอายุ 286,394 คน อันดับที่ 9 นนทบุรี มีจำนวนผู้สูงอายุ 280,166 คน อันดับที่ 10 จังหวัดอุดรธานี มีจำนวนผู้สูงอายุ 18,064 คน นี่คือแผนภูมิวงกลมแสดงอันดับผู้สูงอายุในแต่ละจังหวัด พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สมาชิกในกลุ่ม 1. นางสาวชุติกาญจน์ พัฒนะสิริทรัพย์ 2. นางสาวฐิตาพา ชูแก้ว 3. นางสาวชญาภา ธาราเนตร ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/2